เราจะมาทำ <coughs> ใบเสนอราคานะครับจาก Excel เนาะ ลำดับแรกนักเรียนก็ดูตารางช่องนี้ห้าอันนี้ก่อนนะครับ ห้าหรือหกอันห้าอัน นะเราก็มาจัด นะครับ นี่นี่เป็นตัวอย่างนะเราจะทำตามตัวอย่างนี้ เราก็มาจัด ลำดับที่ รายละเอียดมันจะยาวหน่อยนะรายละเอียด แล้วก็อะไร จำนวนอ่ะแค่นี้ หน่วยละ รวม แล้วสั่งพิมพ์หน่อยสิ เพื่อจะได้อยู่ในขอบกระดาษไหม อ่าอยู่นะ แล้วก็พิมพ์ใบเสนอราคา ใบ ใบ ใบเสนอ ราคา แล้วก็วันที่ นักเรียนก็ประสานก็ได้ประสานเซลล์ลากมา ประสานเซลล์ก็อยู่ตรงกลางอยากให้มันตัวใหญ่ก็ อยากให้มันตัวใหญ่ก็ขยายนะ แล้วก็วันที่เราก็ประสานเซลล์เลยก็ได้ จะได้ง่ายๆประสานเซลล์ วันที่ อ่า ขีดพิมพ์แล้วก็จุด แล้วก็จุดอ่า แล้วก็ให้มาชิดขวาอันนี้คือชิดขวา ต๊อกอ่าจบแล้วประสานนี้ก็ได้รี ใบเสนอราคาประสานเซลล์ เรื่อง เสนอ ราคา อ่า ก็มาจัดให้ชิดซ้าย แล้วก็ประสานอีก ประสานเซลล์อีก เรียน ก็มาชิดซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็จุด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 ลืมลืมลืม ด้วยข้าพเจ้าอะไรเนี่ย เอาไว้ว่าอย่างด้วยข้าพเจ้า สำนักงานเลขที่ เราก็ประสานเซลล์อีก ประสานเซลล์มาเรื่อยๆประสานเซลล์ ด้วย เอาไม่ใช่ ข้าพเจ้า เจ้า ห้าง ร้าน อืม ขีดมา จัดด้านชิดซ้ายก็ได้อ่า มาคลิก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 อ่า สำนักงาน สำนักงานเลขที่ เลขที่อ่าขีดมา แล้วก็ไปอยู่ข้างหน้า แล้วก็เคาะมา เอ่อข้าพเจ้าอะไร ถ้าไม่พอก็คลิกคลิกแล้วก็จุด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  ตำบล ประสานเซลล์ก็ได้ ประสานเซลล์ตำบล กด enter มาก็ได้อ่าแล้วก็มาจัดชิดซ้าย แล้วก็ขีดไป พอดีไหมอำเภอ จุด จังหวัด ไป โทรศัพท์ ไป จุดจุดจุดอ่าจบ ข้าพเจ้าเสนอราคาประสานเซลล์ก่อน ประสานเซลล์ ข้าพเจ้าข้าพเจ้า มันจะตั้งไม่ตรงกด enter มาก่อน มาจัดชิดซ้ายอ่า เราก็เอาให้ตรงข้างบนข้าพเจ้าตรงนี้อ่า ตรงไหมอ่า ขอเสนอราคา อ่า มาดัง ต่อไปนี้ อะไรล่ะเราก็ อันนี้อ่าอะไรลำดับที่ อ่าพิมพ์ไป รายละเอียด จำนวน หน่วยละ บาทอ่ะก็ว่าไป อะไรเนี่ยรวมอะไร รวม รวมอ่าวงเล็บบาท แล้วก็มาจัดกลางลากมาหมดเลยจัดกึ่งกลางจบ แล้วก็มาทำตารางนี่คืออะไร สองสามสี่ห้าอ่าโดยประมาณโดยประมาณ ตารางอ่ะ ลากมาก็ไปที่ตาราง เส้นขอบทั้งหมดนี่ไง จบจบอ่า ข้างล่างเขาเขียนอะไรบ้าง จำนวนราคาสินค้าภาษีมูลค่าเพิ่ม จำนวน จำนวนราคา สินค้าภาษี มูลค่าเพิ่ม อะไรกัน สุดท้ายอะไรรวมเป็นเงินทั้งสิ้น อ่า รวม เป็นเงินทั้งสิ้น เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ แล้วข้างล่างเป็นไงบ้าง มองไม่เห็นเดี๋ยวขอครอบ ครอบมือมันดูปลายมันก่อนนะ อ่าครอบ มันเห็นแค่นี้ จับมา เอาเฉพาะนี้ดูเฉพาะนี้ อืม เงื่อนไข เห็นมา เงื่อนไข กำหนด ยื่นราคา วัน อะไรเคาะมา กำหนดส่ง มอบพัสดุ วัน รับประกันคุณภาพ ปี เดือน มานี่ให้ตรงอยู่แถวเดียวกันเหรอ นี่ มา แล้วก็ วงเล็บแล้วก็จุดเหรอ อืม อืม ผู้เสนอราคาเคาะมาหน่อย เสนอราคา วันที่ วันที่ สอง จบ เสร็จแล้ว นะ นี่นะเสร็จแล้วใบเสนอราคา ให้ทำอันนี้วันนี้